และนี่ก็คือ vivo X เจ็ดสิบ Pro นะครับ สมาร์ทโฟนระดับ High End ของทางค่าย vivo เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะครับ เรามาดูกันที่จุดเด่นของรุ่นนี้กันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนั่นเองที่ให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ก็ใช้เซ็นเซอร์เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี นะครับ แถมยังได้เลนส์ Zeiss เนี่ยมาช่วยในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของการถ่ายภาพให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของหน้าจอนะครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้นะครับใช้หน้าจอเป็นของ POLED นะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เรียกได้เลยว่าใครที่เป็นสายโซเชียลเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ส่วนเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต้องบอกว่าเร็วและแรงมากๆ คะแนน AnTuTu เนี่ยได้ไปทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่น กว่าคะแนนกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของแรมกับรอมนะครับ ก็จัดเต็มไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแรม สิบสอง กิก สามารถเพิ่มแรมได้อีก สี่ กิกนะครับ นั่นก็คือไปดึงพื้นที่ของรอมมาแปลงเป็นแรมนั่นเอง ในส่วนของ storage หรือพื้นที่ของรอมก็ให้มามากถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับ High-End ที่ตอบโจทย์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่รู้จักกับ vivo X เจ็ดสิบ Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยมันเทพจริงหรือเปล่า มาชมคลิปกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้ามาใหม่จากทางค่าย vivo นะครับ นั่นก็คือรุ่น vivo X เจ็ดสิบ Pro นะครับ เรามาดูกันในส่วนของการดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะฮะ ด้านหลังเนี่ยผิวของวัสดุจะเป็นงานด้านนะครับ แต่ว่าไม่หยาบนะ เวลาที่เรามือสัมผัสเนี่ยจะเป็นความรู้สึกแบบลื่นๆนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้เวลากระทบแสงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมอ่า จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวอะไรแบบนี้เนาะให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมมากๆ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีกล้องไม้ใช้งานทั้งหมด สี่ ตัว ในส่วนของแฟลช แอล อี ดี เนี่ยก็จะอยู่ในโมดูลกล้องเหมือนกันเพื่อนๆ โมดูลกล้องของตัวแฟลชเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆประมาณนี้นะ แล้วมาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้สองซิมไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณานิดนึงเนาะ แต่ว่า ROM ของเขารุ่นที่ผมรีวิวเนี่ยได้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้วนะ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไมค์สนทนานะครับ ช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็จะเป็นลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากหน้าจอก่อนแล้วกัน ชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ POLED นะครับ สีสันของหน้าจอต้องบอกว่าดีมากๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอเนี่ยตัวนี้นะครับ ขอบของหน้าจอเนี่ยจะเป็นขอบโค้งนะครับ เวลาที่เรามองดูเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่ามันดูพรีเมียมมากๆเลยนะ อ่า ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ สามารถตอบโจทย์ให้กับสายคอนเทนต์เป็นอย่างดี บวกกับหน้าจอที่มีความสว่างแล้วก็สีสดเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ มาดูกันที่ขนาดของหน้าจอกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลยเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของความหนาแน่นของพิกเซลนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด พี พี ไอ นะครับ แต่ว่าทีเด็ดของเขามันอยู่ที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอนั่นเองเพื่อนๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กันเลยทีเดียว ใครที่เป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าว ต้องบอกว่าจอลื่นมากเพื่อนๆ เวลาที่เราไถเลื่อนปึ๊ดเลื่อนปึ๊ดเนี่ย โอ้โห ลื่นและ smooth ตามากๆ มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้ชิปเซตเนี่ยใช้เป็นของ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต้องบอกว่าคะแนน AnTuTu เนี่ยคือสูงมากนะฮะ คะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนน คะแนนของ ซี พี ยู เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบหก คะแนน คะแนนของการ์ดจอเนี่ย สองแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบเก้า คะแนน สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดีแน่นอนในเรื่องของการทำงานของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ การทำงานของเขาจะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นั่นเอง ซึ่ง สี่ หัวใหญ่นะครับ จะประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดแปด สี่ หัวนะครับ อีก สี่ หัวเล็กเนี่ยจะเป็น Cortex เอ ห้าห้า สี่ หัวนั่นเอง ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นของ Mali จี เจ็ดเจ็ด เอ็ม ซี เก้า นะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของเกมได้ดีมากๆ ซึ่งเกมที่ผมไป test มาจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เปิด หกสิบ frame rate แล้วก็สามารถปรับกราฟิกทุกอย่างเนี่ยได้แบบสุดหมดทุกอย่างเลยเพื่อนๆ จากการที่เราลองเล่นมานะครับ โอ้โห ซี พี ยู มันแรงขนาดนี้แล้วเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเล่นได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ แถมยังบันทึกหน้าจอก็ยังเอาอยู่อีกต่างหาก มาดูกันในส่วนของ แรม กับ ROM กันบ้างนะครับ ในส่วนของ แรม เนี่ยรุ่นที่ผมรีวิวได้ แรม มาที่ สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แรม เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ห้า นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการที่ไปดึงพื้นที่ของ ROM เนี่ยมาแปลงเป็นแรมได้อีก สี่ กิกนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถใช้งานเจ้าตัว vivo X เจ็ดสิบ Pro เนี่ยได้ด้วยแรมสูงสุดจะอยู่ที่ สิบหก กิกกันเลยทีเดียว ในส่วนของ ROM นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แถมยังเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง อีกต่างหาก การอ่านเขียนโอนถ่ายย้ายข้อมูลสามารถทำได้อย่างรวดเร็วเลยมาดูกันในส่วนของเวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้เวอร์ชัน Android มาเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณเวลานี้แล้วมาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ใครที่เป็นสายเซลฟี่บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของกล้องหลังนะครับ รุ่นนี้มีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มาดูกันที่กล้องหลักกันก่อนเลย กล้องหลักเนี่ยให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสง อ จี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนเซอร์เนี่ยใช้เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเลนส์เนี่ยได้เป็นเลนส์คุณภาพจากทาง Zeiss นะครับ ที่จะเข้ามาช่วยปรับปรุงคุณภาพของการถ่ายภาพเนี่ยให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ค่าสีที่แม่นยำ และทำให้ทุกภาพเนี่ยมีความสีสดนะครับ สีสันความสว่างนี่คือไว้ใจได้เลย กล้องตัวที่สองนะครับจะเป็นกล้อง ultra wide เพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวที่สามเนี่ยจะเป็นกล้อง telephoto นะครับ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ กล้องตัวสุดท้ายหรือว่ากล้องตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นกล้อง telephoto นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ periscope นะครับ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สามารถซูมแบบ optical zoom ได้อยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ นะครับดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ ทีเด็ดของเขาก็คืออะแดปเตอร์นี่แหละเพื่อนๆที่แถมมาให้ภายในกล่องนะครับ เพราะว่าสามารถจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆ ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือบนหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะ โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาเน้นมาโดยเฉพาะเลย เรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เริ่มจากกล้องหน้าที่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆได้นะครับ เขามีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ในเรื่องของโทนสีโทนแสงได้อีกต่างหากนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกผิวเนียน โทนสีผิวปรับขาว ปรับรูปแบบของใบหน้า อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถที่จะถ่ายแบบ bokeh ได้นะครับ เรามาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าถ่ายได้ค่อนข้างที่จะเนียนกริบนะครับสำหรับในเรื่องของ beauty แล้วก็ปรับในเรื่องของโทนผิวเนี่ยให้มีความขาวสว่างออร่ามากๆเลยเพื่อนๆมันเป็นรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการถ่ายแบบ bokeh หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกค่า F ได้นะครับ การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยผมถือว่าถ่ายได้แบบว่าโคตรเทพนะ เออ มันปรับให้หน้าของเราเนี่ยมีความเรียวนะครับ ดวงตาโต ผิว beauty เนี่ยก็เนียนนะครับ ผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่าง เอาง่ายๆคือมันสามารถที่จะถ่ายให้เราเนี่ยดูดีกว่าตัวจริงได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีออร่ามากๆเลย มาดูกันที่กล้องหลักกันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมไป test มาเนี่ยต้องบอกว่าหลายแบบมากๆเลยเพื่อนๆ เรามาดูกันที่การถ่ายอาหารกันก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของความคมชัด แล้วก็ในเรื่องของ contrast ของสี สีสดอะไรแบบนี้ คือรุ่นนี้ถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ สีไม่จืด เวลาถ่ายอาหารเนี่ยก็ให้สีสันที่ค่อนข้างที่จะสว่างและสดใสนะครับ เวลาที่เรามองดูรูปภาพเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าเออเห็นแล้วมันอยากกินอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าให้โทนสีโทนแสงที่ค่อนข้างสว่างสดใสนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการซูมเนี่ยรุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะซูมแบบ optical zoom เนี่ยได้สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าเอ็กซ์ นะครับ ระยะ สองเอ็กซ์ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ ไม่มีเรื่องของภาพเบลอภาพแตกอย่างนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของ ห้าเอ็กซ์ ก็ยังคงให้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ รูปภาพนี่คือไม่มีเบลอไม่มีแตกเลยนะ ห้าเอ็กซ์ นี่ก็ถือว่ารายละเอียดทุกอย่างยังคงดีมากๆนะครับ ส่วนถ้าใครจะเอาไปซูมมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่น สิบเอ็กซ์ นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก สิบห้าเอ็กซ์ ยี่สิบเอ็กซ์ นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบเอ็กซ์ เนี่ย อันนี้อาจจะต้องมีไม้กันสั่นแล้วนะครับ เพราะถ้าใช้มือถือถ่ายเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่นิ่งมาดูกันในส่วนของกล้องวายกันบ้างนะครับ กับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่องของสีสันความสว่างของโทนภาพเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมจะเอาเลนส์วายนะครับ มาเทียบกับกล้องหลักแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสีสันความสว่างของโทนภาพใกล้เคียงกับกล้องหลักนะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วกล้องหลักจะสว่างมากกว่ากล้องวาย แต่ว่ารุ่นนี้พอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันเลยอะ่ะ มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยเลนส์ macro กันบ้างนะครับ การถ่ายระยะใกล้เนี่ยบางคนอาจจะหาเมนูไม่เจอนะว่าเฮ้ยเลนส์ macro มันอยู่ตรงไหน เพื่อนๆสามารถที่จะใช้กล้องหลักนี่แหละนะครับในการถ่ายด้วยเลนส์ macro นะ เพียงแค่เราขยับเข้าไปใกล้ๆกับตัวแบบนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ macro ให้โดยอัตโนมัติแล้วก็ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยคือมันชัดมากเพื่อนๆ คือโคตรชัดเลยนะครับ รายละเอียดของสิ่งที่เราถ่ายเนี่ยเวลาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเพื่อนๆ มาดูกันที่การถ่ายรูปกลางคืนกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นจุดโหดของรุ่นนี้เลย เพราะว่าถ่ายรูปกลางคืนได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ไปลอง test มาเนี่ยเวลาถ่ายออกมาแล้วโอ้โหมันดีมากเพื่อนๆทั้งสว่างทั้งชัดนะครับหรือจะถ่ายพวกรูปบุคคลอะไรแบบนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะสำหรับโหมดกลางคืนนอกจากนี้แล้วนะครับโหมดกลางคืนของเขาเนี่ยยังสามารถใช้กับเลนส์วายได้อีกด้วยเพื่อนๆความคมชัดความสว่างของโทนภาพเนี่ยอาจจะเป็นรองกล้องหลักหน่อยๆนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปบุคคลกันบ้างนะครับถ่ายด้วยกล้องหลังนี่แหละเพื่อนๆเอาจริงๆนะคือจะบอกว่ามันถ่ายรูปแล้วหล่อแล้วสวยกว่าตัวจริงเนี่ยมันก็ไม่ผิดนักนะครับเพราะว่าโอ้โห นางแบบของผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะอ่าแต่พอถ่ายรูปมาแล้วแบบดูดีมากโดยเฉพาะการถ่ายแบบ portrait นะครับหรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังนะครับถือว่าตัดกันได้แบบเนียนมากๆนะฮะแล้วก็สามารถแก้ไขค่าเอฟเฟกต์ทีหลังได้ด้วยเพื่อนๆการถ่ายรูปด้วยโหมดปกตินะครับก็ให้สีสันความสว่างของภาพที่ดีเลยทีเดียวเพื่อนๆแล้วก็ในเรื่องของผิวตัวผิวหน้าเกลี่ยกันได้แบบเนียนกริบกันเลยทีเดียวมาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของงานวิดีโอนี่แหละที่มีกันสั่นมาให้เราใช้งานด้วยทุกระดับความละเอียดเลยนะครับอย่างแรกเรามาดูกันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปเลือกกันสั่นเลยนะ เพราะว่าเขามีกันสั่นมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งกันสั่นแบบแรกก็คือแบบมาตรฐานนั่นเอง ในเรื่องของสีสันความสว่างไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนคือมันดีมากนะครับ แล้วเวลาที่เราเดินถ่ายไปด้วยเนี่ย โอ้โห smooth แบบนิ่งๆเลยเพื่อนๆ
คลิปนี้จะเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ตัวนี้กันสั่นเนี่ยอยู่ในระดับแรกนะ ระหว่างการถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาลองสลับเลนดูหน่อย ตัวนี้สามารถสลับเลนได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือก เป็นแบบ สอง เอ็กซ์ ได้ เวลาที่เราต้องการ ถ่ายระยะไกลนะครับ เราสามารถดึงเข้ามาได้นะครับ หรือว่าซูมเข้ามาได้นั่นเอง นี่คือระยะ ห้าเอ็กซ์ นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าระยะ ห้าเอ็กซ์ นี่คือมันยังชัดมากนะครับ ตัวนี้เนาะ ห้าเอ็กซ์ นี่คือยังชัดอยู่เลย กลับมาที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สีสันความสว่างถือว่าค่อนข้างชัดมากนะ ในเรื่องของความนิ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ส่วนคลิปนี้นะครับในเรื่องของระบบการสั่นเนี่ยเราจะเปิดการสั่นเป็นแบบพิเศษนะครับในเรื่องของความละเอียดเนี่ยตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับจะเปลี่ยนมาเป็น หกสิบ frame rate เพราะว่าเราเปิดการสั่นพิเศษนั่นเองนะฮะมันจะปรับให้อัตโนมัตินะในเรื่องของสีสันความสว่างนะครับดีมากๆเช่นเดียวกันกับคลิปที่แล้วเลยแต่ว่าในเรื่องของความนิ่งเนี่ยคือรอบนี้มันจะนิ่งกว่าเดิมเยอะมากเพื่อนๆแล้วเวลาที่ผมวิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะอาการสั่นนี่คือแทบไม่เห็นเลยเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะเปิดกันสั่นพิเศษนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดกันสั่นพิเศษแล้วเนี่ย frame rate จะปรับมาที่ หกสิบ frame rate นะครับ จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะ ถ้าเปิดกันสั่นพิเศษแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสลับเลนได้นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นเลนส์วายแบบเนี้ยก็ไม่ได้นะ แล้วก็จะไม่มี สอง เอ็กซ์ มาให้เราใช้งาน ห้า เอ็กซ์ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือซูมขยายลองดูนะว่าได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของความนิ่งเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีมากนะฮะ โอ้โห แทบจะไม่สั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูแล้วกันนะครับ โอเคเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะ
ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ ตัวนี้เขาก็มีกันสั่นมาให้เราใช้งานด้วยนะฮะ ในเรื่องของมุมมองเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะครับ แล้วจุดเด่นของเจ้าตัวเลนส์วายตัวนี้ก็คือมันสามารถถ่ายวิดีโอย้อนแสงได้ดีมากๆ เอาเป็นว่าไปชมคลิปกันครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเลนส์วายแล้วนะครับ เลนส์วายเนี่ยเขาก็มีกันสั่นมาให้นะ แต่ว่าจะเป็นกันสั่นแบบมาตรฐานนะครับ คือมุมมองค่อนข้างกว้างมาก เดี๋ยวเราจะออกมาด้านนอกกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าย้อนแสงเป็นไงกันบ้าง นี่คือย้อนแสงนะ แต่ว่าไม่มืดเลย ทำได้ดีมากนะครับ สีสันของวิดีโอค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แล้วก็สว่างมากๆเลยระหว่างการถ่ายด้วยเลนส์วายเนี่ยมันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นเลนส์ปกติได้นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับ ผมชอบ ห้า เอ็กซ์ ของเขามากเลย ตรงที่ว่าวิดีโอเนี่ยมันไม่แตกนะครับ ห้า เอ็กซ์ นี่คือไม่แตก ค่อนข้างที่จะคมชัดมาก เพื่อนๆดูสิ เห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียว
ส่วนคลิปนี้จะเป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆในเรื่องของความคมชัดไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะชัดมากแล้วก็ในเรื่องของความนิ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตัวนี้กันสั่นเนี่ยเปิดเป็นแบบมาตรฐานโดยอัตโนมัติเลยมาชมคลิปกันครับ
มาดูกันที่ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ frame rate กันบ้างนะครับ สำหรับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate เนี่ย ก็มีกันสั่นแบบมาตรฐานมาให้เราใช้งานอยู่นะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ นิ่งเลยนะ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนคลิปนี้จะเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆ ในเรื่องของสีสันความคมชัดไม่ต้องเป็นห่วงเช่นเคยนะครับ เพราะว่าสว่างและชัดเจนดีมากๆ ถ้าเวลาที่เรายืนถ่ายแบบนี้แล้วแพนไปรอบๆนะครับวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นและ smooth ดีมากๆ เวลาเดินอาการสั่นเป็นยังไง ก็ถือว่าไม่สั่นนะอาอาจจะมีอาการแบบโยกเยกนิดเดียวนะ คือมันนิดเดียวจริงๆ แต่โดยรวมเนี่ยได้ประมาณนี้ผมถือว่าดีมากๆ
มา test วิดีโอ โฟร์ เค กันบ้างนะครับ กับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ในเรื่องของความนิ่งเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ว่าวิดีโอเนี่ยมันนิ่งหรือเปล่า สีสันความคมชัดถือว่าโอเคเลยนะ ได้ประมาณนี้
ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยยังไม่ได้ โฟร์ เค น่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะถ่ายวิดีโอด้วยโหมด bokeh ได้นะครับ นั่นก็คือตัวแบบชัดฉากด้านหลังละลายอะไรแบบนี้เนาะต้องบอกว่าในเรื่องของความคมชัดของตัวแบบนี่คือดีมากๆนะครับ ฉากหลังก็ถือว่าละลายและตัดขอบกับตัวแบบเนี่ยได้ค่อนข้างเนียนเลยเพื่อนๆส่วนการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นพวกการใช้งานสองหน้าจออะไรแบบนี้รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ การโคลนแอปก็สามารถทำได้นะมาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ชิ้นที่สองจะเป็นเคส ที พี ยู ใสแบบนิ่มนะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์กันเลยทีเดียว ชิ้นต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้พอร์ตจะเป็น Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C เนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้ก็มีแถมมาให้นะ ในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ ตัวนี้ติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะผมขอจบประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาดูกันว่า vivo X เจ็ดสิบ เนี่ยสเปคเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าผมได้มารีวิวทั้งสองรุ่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ